เกิดเหตุค่ะชายสูงวัยได้ใช้อาวุธมีดแทงหญิงคนรู้ใจวัย หกสิบ เสียชีวิต ณ บริเวณถนนแสงชูโต ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี สาเหตุค่ะคาดว่าน่าจะเกิดจากการหึงหวง หลังก่อเหตุก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจโทอุดมกำเนิด สารวัตรเวรสภ.บ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกอาวุธปืนแทงได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุเกิดที่บริเวณหน้าบ้านที่ หนึ่งห้าทับหนึ่งสอง หมู่ที่สาม ถนนแสงชูโต ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จึงรายงานให้พันตำรวจเอกปิยพงษ์วงเกตใจ ผู้กำกับการสภ.บ้านโป่งได้รับทราบ ก่อนจะเดินทางไปตรวจสอบพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลบ้านโป่ง และเจ้าหน้าที่มูลนิธิรวมใจการกุศลราชบุรี ในที่เกิดเหตุค่ะพบผู้บาดเจ็บเป็นหญิงหนึ่งราย นอนจมกองเลือดหายใจรวยริน เจ้าหน้าที่พยายามเข้าทำการช่วยเหลือ แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะ ผู้หญิงคนดังกล่าวได้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุตรวจสอบตามร่างกายพบมีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่หลายแห่ง ทั้งแขนซ้าย หน้าอกและชายโครง รวมทั้งหมด ห้า แผล ซึ่งทราบชื่อหญิงคนดังกล่าวค่ะ คือนางสาวณัฐธิดามีล้อมอายุ หกสิบ ปี อยู่ที่บ้านที่ สองสามทับสาม หมู่ที่สอง ตำบลท่าผา อำเภอบ้านโป่ง ห่างจากศพออกไปเล็กน้อยค่ะ พบรถจักรยานจอดอยู่ และมีมีดปอกผลไม้ตกอยู่หนึ่งเล่ม และรองเท้าแตะอีกหนึ่งคู่ เจ้าที่ต้องแจ้งเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบด้วย ส่วนผู้ที่ก่อเหตุนั้นได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่า คือนายบุญศรีสงจินดาอายุ แปดสิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ก่อเหตุ และหลังก่อเหตุก็ได้หลบหนีไปโดยใช้รถจักรยานยนต์ ยี่ห้อฮอนด้าเทียน่าซึ่งเป็นรถรุ่นเก่า ซึ่งทางเจ้าที่ได้แจ้งวิทยุสกัดจับตามเส้นทางที่คาดว่าผู้ก่อเหตุจะหลบหนี แต่เบื้องต้นยังไม่พบตัวผู้ก่อเหตุจากการสอบถามพันตำรวจเอกปิยพงษ์วงเกตใจผู้กำกับการสภ.บ้านโป่งก็ได้บอกว่าคนก่อเหตุนั้นอายุ แปดสิบสาม ปีแล้ว คาดว่าน่าจะเกิดจากการหึงหวง โดยก่อนเกิดเหตุผู้ตายได้ขี่รถจักรยานผ่านหน้าบ้านของผู้ก่อเหตุ ซึ่งผู้ก่อเหตุกับผู้ตายเคยคบหากัน แต่ก็ได้เลิกลากันไปแล้ว ซึ่งทุกวันผู้ตายจะต้องขี่รถจักรยานผ่านหน้าบ้านของผู้ก่อเหตุ เนื่องจากไปรับจ้างนวดแผนโบราณตามบ้าน ที่ผ่านมาก็เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน และทั้งคู่ก็ไปแจ้งความไว้ที่สภ.บ้านโป่ง เกี่ยวกับเรื่องที่ผู้ก่อเหตุขอคืนรถจักรยาน ซึ่งเป็นเรื่องที่ทางฝ่ายผู้ก่อเหตุเอาไปอ้าง แต่ในความเป็นจริงน่าจะเป็นเรื่องของการหึงหวงมากกว่า และวันนี้พอเห็นผู้ตายขี่รถจักรยานผ่านหน้าบ้านก็เรียกให้จอด และมาพูดคุยตกลงกัน แต่ตกลงกันไม่ได้ก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาทจนเป็นเหตุให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นส่วนผู้ก่อเหตุนั้นขณะนี้ได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี แต่คาดว่าน่าจะไปไม่ไกล ใครพบเห็นก็สามารถแจ้งข้อมูลมาได้ที่สภ.บ้านโป่ง โดยทางผู้ก่อเหตุนั้นเป็นชายสูงอายุที่สังเกตจะมีผมสีขาวทั้งหัว และในเบื้องต้นได้ตั้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และพกพาอาวุธมีดในที่สาธารณะ โดยทางเจ้าที่ชุดสืบสวนจะไปติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
การที่คนร้ายก่อเหตุ แทงผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะลำดับเรื่องราวมันเป็นมายังไงคะท่าน
ก็คนผู้ใช้อาวุธมีดแทงเนี่ยเป็น ชายวัยแปดสิบสามปี ก็ถือว่าน่าจะเกิดอาการหึงหวงนะครับผู้ตายได้ขับ รถจักรยานนะครับผ่านหน้าบ้าน นะครับตรงนี้เป็นบ้านของผู้ใช้อาวุธมีดแทงนะครับ ก็ คบหากันมา หลายสิบปีนะครับ ปรากฏว่ามาเจอกันที่หน้าบ้านเนี่ย ก็เลย ให้เรียกมาคุยกัน เรียกมาคุยกันก็ปรากฏว่าอาจจะทะเลาะกันแล้วก็ได้ใช้อาวุธมีดแทง เป็นเหตุให้
ทราบมาว่าก่อนหน้านี้เคยมีเหตุการณ์ข่มขู่เกิดขึ้นหรอคะท่าน
ก็ เคยมีการหึงหวงแล้วก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันเคยไปแจ้งความที่โรงพัก กันทั้งคู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องรถจักรยาน
แสดงว่าก่อนหน้านี้เขาทะเลาะกันมาจนแบบเลิกกันไปหรือว่ายังไง
ก็ เขาเรียกว่าเลิกกันไปนานเป็นสิบสิบปีแล้ว แล้วก็แต่ก็ยังหึงหวงอยู่ ครับ
เออผู้หญิงอายุเท่าไหร่คะคนตาย
ผู้หญิงอายุหกสิบปีฮะ
หกสิบอ๋อผู้ชายแปดสิบสองนะ
หกสิบปี ผู้ชายแปดสิบสาม
อ๋อแปดสิบสาม
ครับ
ทำไมจักรยานถึงมีมูลค่าขนาดนั้นถึงเขาต้องแย่งชิงกัน
สาเหตุก็เกิดอาการหึงหวงนะเป้าหมายเป้าหมายของผู้ชายเนี่ยก็คือทำเป็น จะเอารถจักรยานบ้างอะไรบ้างแต่เท็จจริงแล้วก็น่าจะมาจากอาการหึงหวง
แค่เห็นผู้หญิงขี่จักรยานผ่านหน้าบ้านก็ก็เรียกมาคุยเลย
ก็ผ่านหน้าบ้านอยู่ตลอดนะครับผ่านหน้าบ้านเนื่องจากว่าผู้หญิงเนี่ยไป รับจ้างนะครับไปรับจ้างบีบนวดตามหมู่บ้าน
อ๋อ
แล้วก็จะผ่านหน้าบ้านมาตลอด ก็วันนี้วันเกิดเหตุเนี้ยก็คืออาจจะเกิด ทะเลาะกัน
อืม
ในระหว่างที่ผู้หญิงขับ ปั่นจักรยานมาเนี้ยมาถึงหน้าบ้านเนี่ย ก็เกิดทะเลาะกันก็เลยมาคุยปรับความเข้าใจกันแล้วก็ไม่สามารถปรับความเข้าใจกันได้
คือตอนตอนนี้เขาหลบหนีไปทางไหนนะคะ
ตอนนี้ก็ผู้ ผู้ต้องหาเนี่ยนะก็คือชายวัยแปดสิบสามปีเนี่ยก็คือบ้านอยู่ตรงเนี้ยก็ได้ขับรถเครื่องเก่าๆนะครับก็คงจะหลบไปแต่ตอนนี้สายตรวจ แล้วก็ชุดสืบสวนกำลังออกติดตามอยู่